ครับสวัสดีท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับมื้อนี้ก็มากับน้องแนนเหมือนเดิมนะครับ คืออ่าสวัสดี คือ เอฟ ซี นี่เพิ่นคอมเมนต์มาทางช่องอำพลกับน้องแนนเนาะเพิ่นว่าอยากให้มาตามแม่ตะเคียนทองแม่นางทั้งแปดให้แน่ครับ ผมก็เห็นหลายๆคอมเมนต์เนาะมื้อนี้ก็ตะก็ได้เดินทางมานะตามคำขอนะครับ จะมาขอโชคให้ในงวดของวันที่หนึ่งเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับแม่ตะเคียนทองแปดนางไปน้องแนนฝนก็กำลังจะตกนะครับท่านผู้ชม หลังจากฝนได้ตกลงมานะครับเมื่อคืนนี่ก็รู้สึกว่าอากาศสดชื่นนะครับ ต้นไม้ก็มีชีวิตชีวานะครับ เขียวขจีนะครับ แถวๆนี้ก็จะเป็นต้นผักขี้เหล็กนะครับท่านผู้ชม ต้นผักขี้เหล็กกำลังปลงยอดงามๆเลยครับท่านผู้ชมนะครับเมื่อนี้ก็ช่องพ้น channel กะมาครั้งนี้ก็ยังหวังเหมือนเดิมนะครับ ว่าแม่ตะเคียนทองแม่นางทั้งแปดนะครับเพิ่นจะเมตตาสงสารนะครับ ให้เห็นตัวเลขเด็ดๆนะครับตรงจุดใดก็ได้นะครับแล้วแต่แม่ตะเคียนเพิ่นจะเมตตาสงสารนะครับ ในงวดนี้หนึ่งเมษายนหกเจ็ดนี้สาธุเด้อขอให้ เอฟ ซี ได้มีโชคกับแม่ตะเคียนแม่นางทั้งแปดงวดนี้ตรงๆเต็มๆไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปจุดธูปเทียนนะครับกราบไหว้แม่ตะเคียนแล้วก็บอกกล่าวเฮามีจุดประสงค์หยังที่มามื้อนี้นะครับ แล้วก็ขอโชคไปพร้อมๆกันนะครับนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับมื้อนี้ก็ตั้งใจนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ก็ขอมานะครับ อยากให้มาขอโชคลาภกับแม่ตะเคียนทองแม่นางทั้งแปดนะครับมื้อนี้ก็ได้มาตามที่ใจปรารถนาไว้นะครับมื้อนี้ช่องพ้น channel นะครับ ตั้งใจมาขอจริงๆนะครับ อยากจะให้ เอฟ ซี ได้มีโชคมีลาภไปพร้อมๆกันนะครับงวดของวันที่หนึ่งเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ มาเป็นกำลังใจให้ช่องพ้น channel ช่องพ้น channel กับเป็นกำลังใจ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาขอโชคมื้อนี้ขอให้ได้โชคใหญ่กลับไปสู่ เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคนกับแม่ตะเคียนทองแปดนางไปน้องแน่นตั้งเทียนก่อนเดี๋ยวพอจะเปิดมันขึ้นกับฝนตกนะครับท่านผู้ชมหลังจากฝนตกแล้วก็โอ้อากาศดีนะครับ ต้นไม้ก็ฟื้นโตนะครับ เขียวขจีนะครับ เป็นการเริ่มต้นใหม่นะครับ หลังจากที่ร้อนมากนะครับสองสามวันอ่าสองสามวันที่ผ่านมานี่ร้อนมากอบอ้าวนะครับ แทบจะห่างพัดลมไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมพัดลมกับพัดลมฮ้อนนะครับ ต้องเปิดอยู่ทั้งสั้นแหละครับท่านผู้ชมเพื่อย่างหน่อยก็ให้มีอากาศนะครับโอเคจุดธูปเลยก็ได้ เดี๋ยวจะให้น้องแน่นนะครับน้องแน่นเพิ่นอาจจะมีบุญเก่าผูกพันกับแม่ตะเคียนก็ได้เพราะว่าเลขที่น้องแน่นเห็นบางครั้งนี่อาจจะเข้าตรงๆก็ได้เพราะว่าตามต้นตะเคียนนี่น้องแน่นมีความปรารถนาแล้วก็ส่งจิตส่งใจไปถึงแม่ตะเคียนแม่นางทั้งแปดนี่อยากจะมาขอเลขเด็ดให้ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวมื้อนี้จะให้น้องแน่นพาเบิ่งตัวเลขตามต้นตะเคียนนะครับเพื่อจะพอตัวเลขเด็ดๆนะครับไปฝาก เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันบริเวณแถวนี้จะเป็นป่านะครับท่านผู้ชมอากาศจะเงียบมากนะครับแล้วก็จะมีเสียงนกเสียงนี่ตัวเงินตัวทองก็มีนะครับมันนั่นมากกับพอกับน้องแน่นเนาะ
ตัดหน้ารถเลย
ตัดหน้ารถ
สาธุเด้อจ้ะแม่ตะเคียนแม่นางทั้งแปดมื้อนี้น้องแนนกับพ่อทางช่องอำพล channel ได้เดินทางมาเพื่ออยากจะมาขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนแม่นางทั้งแปดนี่ฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านอยากให้เพิ่นได้โชคได้ลาภในงวดของวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ซึ่งก็สองสามงวดแล้วก็บ่ทันได้โชคได้ลาภกับแม่ตะเคียนอาจจะได้จากทางต้นแม่ตะเคียนแหน่บางบางท่านนะจ๊ะบางท่านก็บ่ทันได้ซึ่งมื้อนี้อยากจะมาขอโชคขอลาภแม่ตะเคียนอยากฝากเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ที่เพิ่นศรัทธาในตัวแม่แม่นางทั้งแปดนี่อยากให้เพิ่นได้โชคได้ลาภซึ่งมื้อนี้น้องแนนตั้งใจมาขอทางเลขธูปเซียมซีหรือว่าทางต้นแม่ตะเคียนก็ได้ขอให้แม่เมตตาให้เห็นทางใดทางหนึ่งหรือเข้าสามตัวตรงๆทางเลขธูปก็ได้ทางต้นแม่ตะเคียนก็ได้หรือว่าทางเซียมซีก็ได้ขอให้แม่ให้โชคให้ลาภ เอฟ ซี ที่เพิ่นศรัทธาในตัวแม่ที่เพิ่นรอคอยขอให้แม่เมตตาให้ลูกหลานได้เบิดหนี้เบิดสินให้เพิ่นได้เบิดหนี้เบิดสินมีโชคมีลาภกับแม่ในงวดหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยถ้าแม่สิให้ทางต้นตะเคียนก็ขอให้เห็นตรงๆแดงๆขึ้นเต็มๆเลยเด้อแม่เด้อสา
สาธุนั่งตั้งตรงนี้
มื้อนี้มาขอขนคิงลูกเด้อจ้ะพ่อหลังจากอธิษฐานขอแม่แล้วรู้สึกว่าอธิบายบ่ถูก
ตั้งบน เพราะว่าบริเวณนี้อากาศจะเงียบนะครับท่านผู้ชมอากาศจะเงียบอ่ะเดี๋ยวเลือกเลขถูกยอดผักขี้เหล็กงามงามท่านผู้ชมยอดอ่อนๆ นะครับท่านผู้ชมการที่ช่องพ้น channel นะครับกับน้องแนนนะครับเดินทางไปตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนี่ก็ไปขอโชคนะครับขอตัวเลขเด็ดนำโชคนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับเป็นของธรรมดานะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับโอเค ให้น้องแนนปักเลยนะครับ ส่วนช่องอำพลจะเขย่าเซียมซีนะครับโอเคนะครับเซียมซีหมายแรกได้หมายเลข
หมายเลขหกจ้ะ
หมายเลขหกนะครับ
ไม้แรกได้หมายเลขหกจ้ะ
หมายที่สองนะครับได้หมายเลข
หมายที่สองได้หมายเลขสามจ้ะ
หมายเลขสามนะครับหกสาม
หก สาม
คือมาจากทางนี้
หมายที่สามได้หมายเลขเก้าจ้ะ
หมายเลขเก้า
หกสามเก้า
หกสามเก้านะครับงวดของวันที่หนึ่งเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับขอให้มาทั้งสามตัวตรงๆนะครับเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งนะครับขอให้แม่เมตตาลูกหลานทุกๆท่านที่รับชมคลิปนี้ขอให้มีโชคก่อนใหญ่ไปน้ำกันสาธุไปท่านผู้ชมช่วงที่ล่อเลขธูปนะครับผมจะให้น้องแนนพาเดินไปดูนะครับตรงรอยแป้งเก่านะครับส่วนมากมาทุกๆครั้งก็จะพาเดินดูแบบนี้แหละนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูนะครับเลขตามต้นตะเคียนนะครับกับน้องแนนกันนะครับเสียงการ้องนะครับอ้าวเลขธูปเก้ามาแล้วนะครับเก้ามาแล้ว อืม อีหยังน้องแนน เอ้า
อู้เลขแดงจึงคืงเลยอ่ะ พ่อ
จะไปดูเลขกับน้องแนน ฝนเพิ่งตก
เลขแดงจึงคืงเลยน่ะนี่
เอาตัวแดงอีหลีนะครับท่านผู้ชม ฝนเพิ่งตกไปเมื่อคืน
เก้าสองจ้ะ แม่นมาจากพ่อเก้าสองหนูได้เห็นเป็นเก้าสอง
เอาเราข้างบนน่ะ
ข้างบนเห็นเป็นเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว
แปดหรือว่าเจ็ดศูนย์
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าข้างล่างเก้าสองชัดมากนะ
แต่ว่า พ่อเบิ่ง เลขจะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็พ่วง
เหมือนจะเป็น เจ็ดสามบอน่ะ
พ่วงมาตรงนี้ไหม
เจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าสองนี่ ท่านผู้ชม
อุ้ย
เอ๊ะตรงนี้จะเป็นเลขตัวไหน
อัน อันนี้น้องแน่นมันชัดๆบ่แม่นเลขแปดแต่มันจะเป็นเลขสาม เจ็ดสามเก้าสอง
โอ้โห ธรรมชาตินะครับท่านผู้ชม เห็นชัดเจนนะครับฝนหลังจากฝนตกชะล้างแป้งออกไปแล้วเลขขึ้น นะครับชัดเจน
เจ็ดสามเก้าสอง
อืม แม่นบ่ตรงนั้น
เก้าสองหรือหกสองก็ได้แต่พอหกกับเก้าตัวเดียวกันเก้าสอง
เลขชัดเนาะ
แม่นแต่ชัดมากแดงจึงคืงเลยพอจำได้บ่งวดที่น้องแน่นเห็นเป็นหนึ่งสี่ ออกสลากกินแบ่งรัฐบาลตรงๆหนึ่งสี่
อืม
แล้วตัวนี้ก็แดงเก้าสองกับเห็นเป็นเจ็ดสามนะ
อืม นะครับท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ น้องแน่นเห็นเป็นเจ็ดสามกับเก้าสองนะครับท่านผู้ชม อืม ถือว่าเป็นโชคนะครับท่านผู้ชมเป็นโชคใหญ่เลยนะครับ
แต่ว่าหลังจากฝนตกเมื่อคืนนะจ๊ะพ่อแป้งหายเบิดเลย
แม่นแป้งหายหมดเลย
แล้วเลขปรากฏนะ
เลขปรากฏขึ้นมาเลยนะครับ โอ้โหท่านผู้ชม น้องแน่นเพราะว่าเบิ่งจุดเดียวพ่อบ่ต้องเบิ่งจุดอื่น แม่ตะเคียนแม่นางทั้งแปดเพิ่นให้โชคแล้วฝากไปถึง เอฟ ซี แล้ว นะครับขอให้มีโชคก่อนใหญ่ไปพร้อมๆกันเด้อแม่ตะเคียนเลย นะครับหากลูกหลาน มีบุญยังเหลืออยู่กะขอได้มีโชคกับแม่ตะเคียนงวดนี้ตรงๆ สองตัวหรือสามตัว
เจ็ดสามเก้าสอง
เจ็ดสามกับเก้าสอง หรือว่าจะดูเป็น เจ็ด เก้าสอง
ได้หมด
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม เจ็ดเก้าสองก็ได้นะครับท่านผู้ชม หรือเจ็ดสามกับเก้าสอง นะครับ
แต่ว่าเก้าสองชัดมากนะ
แม่น
กับเจ็ดสาม เก้าสอง
อืม
เจ็ดสาม
นี่แหละครับท่านผู้ชมผมถึงว่า ให้น้องแน่นย่างเบิงนะครับจะเห็นตัวเลขเลยเพราะว่าน้องแน่นอาจจะมี บุญนะครับที่ ผูกพันกับแม่ตะเคียนมาก่อนเพิ่นถึงให้โชค บางครั้งเข้าตรงๆก็มีนะน้องแน่นเนาะ
แม่นจ้ะ
อืมอ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวไปดูเลขธูปกัน นะครับเดี๋ยวไปดูเลขธูปนะครับท่านผู้ชม ได้ตัวใดน้องแน่น
อ้าว
ฮะ
เก้าเจ็ดมาแล้ว
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกัน นะครับ
พ่อเก้าเจ็ดมาแล้ว
เก้าเจ็ดนะครับ อืม นะครับเดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามกัน นะครับ นะครับท่านผู้ชมเก้าเจ็ดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามนะครับจะได้เลขเด็ดตัวไหนนะครับกับแม่ตะเคียนทอง แม่นางทั้งแปดเป็นโค้งสุดท้ายนะครับเพราะว่าอีกบ่กี่มือนะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาล ก็จะ ออกผลแล้วนะครับหนึ่งเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับโชคดี นะครับขอให้หมดหนี้หมดสินนะครับ ในเร็ววันนะครับ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดมาแล้วนะครับเก้าเจ็ดนะครับเดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามนะครับ ว่าจะได้ตัวไหน นะครับ นะครับเลขกำลังโผล่นะครับ นะครับช่องอำพล channel กา ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ ไม่ทิ้งกันนะครับเป็นกำลังใจให้อำพลกับน้องแนนมาโดยตลอด นะครับต้องกราบแทบเท้าทุกๆท่านเลยนะครับ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด
เป็นของโค้งมาแล้วเด้อจ้ะพ่อ
ตัวใดล่ะน้องแนน
หางตัดแล้วเด้อจ้ะพ่อ มารอลุ้นว่าสิเป็นเลขสองหรือว่าเลขสาม
อ๋อ
ถ้าเป็นเลขสองก็คือตรงกับต้นแม่ตะเคียน
เก้าสอง
เจ็ดเก้าสอง
อ้าว เอากับเจ็ดเก้าสองก็ตรงกันเลยที่พ่อซี่น่ะน้องแนน เก้าเจ็ดสอง กับเจ็ดเก้าสองน่ะตรงกันเป๊ะเลยกับต้นตะเคียนน่ะ
อันนี้
อุ้ยขนลุกเลยน้องแนน
บ่แม่นจะเลข
สาธุมาทั้งสามตัวเด้อ
เลขสามเด้อจ้ะพ่อ
ฮะ เลขสาม โอ้โหท่านผู้ชมเกือบตรงกัน
พ่ออย่าลืมด้วยนะ
เลขตรงกับเซียมซี หกเก้าสาม แม่นบ่
แม่นจ้ะเก้าสาม
เก้าสามตรงกันกับเซียมซีเลย
พ่ออย่าลืมนะจ๊ะว่างวดใดที่แม่ตะเคียนให้ตรงกับเลขตะปูบ้านโคกใหญ่มักจะมาตรงๆ
เอ้าเลขตะปูบ้านโคกใหญ่ที่ลงคลิปไปได้ตัวใดน้องแนน
เลขตะปูได้แปดเจ็ดสาม
เอ้า
เลขแม่ตะเคียนให้เก้าเจ็ดสาม บ่มีเรื่องบังเอิญในโลกพ่อจำได้บ่ล่ะที่เขา
หางวดซ้อนน่ะ
ติดต่อกันใช่
จะตรงกันแบบนี้เลย
จะตรงกันแบบนี้ เกือบทุกงวด แต่บ่แม่นทุกงวดนะบ่ตรงบ่ตรงๆคือเกือบทุกงวดถ้าเลขตรงกันก็คือเข้าตรงๆเลย
แมน โอ้โหนะครับท่านผู้ชม
เก้าเจ็ดสามจ้ะ
ตรงกับเลขตะปูอีกแล้วแล้วก็เลขธูปตรงกับเซียมซีอีก
เพราะว่างวดที่เคยออกตรงๆก็มี คือว่าเลขธูปตรงกันแล้วก็ออกสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ตรงเลยนะ ไม่กลับเลย
อืม
เก้าเจ็ดสาม
เลขสวยนะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับ กับแม่ตะเคียนทองแม่นางทั้งแปดนะครับ นะครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้มาทำ ตามที่ เอฟ ซี นะครับเพิ่นปรารถนาไว้ว่าอยากให้ช่องพ้น Channel นี่มาขอโชคลาภกับแม่ตะเคียนทองแม่นางทั้งแปดให้หน่อยนะครับคือช่องอำพลนี่อยากจะมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ วันนี้ก็ตั้งใจมานะครับเพื่อ เอฟ ซี ด้วยแล้วก็อยากจะมาขอโชคลาภ ไปฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับถือว่าเรามีบุญร่วมกันนะครับก็ขอให้แม่ตะเคียนมอบโชคลาภฝากไปถึง เอฟ ซี ทั้งสามตัวตรงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ต้นตะเคียน น้องแนนเห็นเป็นเจ็ดอะไรนะ
เจ็ดสามกับเก้าสอง
เก้าสอง นะครับส่วนเลขเซียมซีเอ้า
เอ้า หนูเนี่ยเห็นเป็นเจ็ดสามกับเก้าสองพ่อเลขทูบเก้าเจ็ดสาม
เอาตรงกันเลย แล้วก็ เก้าสามก็ตรงกับเซียมซีอีก
โอ้โห
หกเก้าสาม
แล้วที่สำคัญจ้ะน้องแนนต้องบอกว่าจำได้ที่เขาหางวดซ้อนมาจ้ะเลขธูปของแม่ตะเคียนกับตะปูบ้านโคกไง
จะตรงกันเลย
จะตรงกันแล้วก็จะออกตรงๆด้วย
แล้วก็มาเต็มๆด้วย
แมนจ้ะ
นะครับช่วงนั้นมีเข่าถึงหางวดเนาะเป็นทีฮือฮา
ห้างวดติด แมน
ยอดวิวช่องพ้นอยู่เกือบแสนเจ็ดแสนแปด
ใช่
ต่อคลิปนะครับช่วงนั้นถือว่าช่องพ้นดีใจนะครับที่ เอฟ ซี เบิ้งแล้วได้โชคนำนะครับ
แล้วมื้อนี้ต้องบอกว่าเลขเจ็ดสามนี่ทั้งโหลดทั้งเลขต้นแม่ตะเคียน แล้วก็เลขธูปแล้วก็เลขธูปตะปูเจ็ดสามไม่ได้กลับเลยตรงๆเลย
อืมถ้าตรงกันแบบนี้เนาะก็จะมาตรงๆ
แมน
นะครับกับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับคือทั้งช่องนี่ก็ ให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับก็ขอให้อวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ โชคดีหมดหนี้หมดสินนะครับ มีเงินไหลกองทองไหลมานะครับเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ นะครับมีชีวิตที่มีความสุขตลอดไป เสียงเอียงนั่นเนี่ยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมกับน้องแนนนะครับต้องกราบลา เอฟ ซี ทุกๆท่านไปก่อนนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีคร
สวัสัดีจ้ะ
บ